สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube บอยขี้โม้มันก็หาคลิปคนงานบ้านมันมาให้เราดูอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นสองผัวเมียชาวเมียน คือบอยมันบอกว่าสองคนเนี่ยทำงาน10 วัน เป็นคนงานบ้านมันนะครับ มันพยายามหาคนที่ทำงานที่บ้านมันจริงๆและได้เงินจริงๆมาให้เราดูนี่นะครับ แล้วมันก็บอกว่าสองคนนี้ทำงาน10 วันได้ 5-6,000 บาท แค่10 วันนะเนี่ยยังได้ขนาดนี้ จริงๆแล้วงานที่บ้านมันน่ะมีเยอะแยะ เยอะจนคนต้องหนีออกนะหนีออกมาทุกวันทุกวันเลยนะงานมีเยอะแยะมีงานมีอ่ะเขาบอกเองนะครับว่างานมีแต่เงินได้น้อย สู้มาบ้านเราไม่ได้บ้านเราเงินดีกว่า มีเงินเก็บด้วยนะครับได้ฝากธนาคารด้วยนะที่บอยมันโม้โม้ทุกวันเนี่ยคือของปลอม มันโม้เพื่อความอยู่รอดของมันนะมันอวยเสด็จพ่อมันนะ
បងពូនៅហើយមើលគេបើលុយមិនសិតតាអុយចុះ
បានเลย
នោះនេះគេបានតាអុយទីនេះមួយនេះគេបានតាទៀត
បានភៀវមេនេះជុំមួយអង្គ
បានចំណេចតាយើងហើយ
10ថ្ងៃ
ដាច់តាគីនេះបងប្អូន
នេះ10ថ្ងៃ
10ថ្ងៃ
70,000
នេះ10ថ្ងៃបាន2លើកបងប្អូន
นี่ค่าแรงของเขานะ10 วันเองนะ10 วันเองบางคนนี่ได้700,000 700,000เรียลนะบางคนนี่ได้800,000เขาตีเป็นเงินไทยก็ 5-6,000 บาทนะ10 วันนะมึงนะเนี่ยคนที่เขาแบบมาเจอแบบที่แบบเขาถนัดจริงๆเนี่ยค่าแรงไม่ได้ถูกๆนะเหมือนที่กูบอกก็แหละนะเดี๋ยวหาว่ากูเนี่ยแบบไปถ่ายคอนเทนต์สร้างเรื่องนะอันเนี้ยตัวจริงเสียงจริงเลยนะคือต่ำๆอ่ะเหมือนที่กูบอกกันแหละต่ำๆเลยก็ประมาณ300กว่าบาทนะถ้าตีเป็นเงินไทยนะอันนี้แบบต่ำนะต่ำสุดนะต่อวันนะสูงสุดก็ประมาณ 1,000 บาทหรือพันนิดหน่อยเนี่ยอัตราก็อยู่ที่ประมาณเนี้ยนะมึงก็ต้องแบบคิดนะว่าเฮ้ยเขาบริหารประเทศยังไงวะจากประเทศที่แบบโคตรแบบยากจนน่ะประเทศที่แบบไม่มีงานทำนะจนแบบตอนเนี้ยขาดแคลนประเทศที่แบบแต่ก่อนนี่คือส่งออกแรงงานอย่างเดียวเลยนะไปประเทศเมืองแล้วก็ไปประเทศอื่นแต่ตอนนี้คือกลับแบบคนงานไม่พอนะในประเทศกูนะมีแรงงานบังกลาเทศด้วยนะทุกวันนี้มีนะ ไซต์ก่อสร้างแบบบางไซต์นี่คือแบบมีคนบังกลาเทศมาทำงานอยู่ด้วยนะ มาเป็นกรรมกร มาเป็นแรงงานนะ ไอ้คนในประเทศเนี่ยคือไปทำงานประเทศมึงหมดอะ เนี่ย ถึงเขาอยากให้กลับกันไง นะ มันมีอีกหลายเรื่องนะ ที่แบบมึงเนี่ยคือมองประเทศกูเนี่ยมันผิดไปนะ มันคนละอย่างกันเลยนะ มึงว่าเสด็จพ่อกูเนี่ยเขาเก่งไหม ระยะเวลาไม่กี่ปีเนี่ย เขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศกัมพูชาเนี่ยแบบ ให้แบบเปลี่ยนแปลงเนี่ยเยอะมากนะ ก็มึงก็วัดจากเนี่ยแรงงานเนี่ยนะ ไอ้มีบางตัวที่มันบอกว่าค่าแรงเนี่ยถึงวันละ 100 หรือเปล่านะ โถเอ้ย ถึงคนประเทศกูนี่มองว่าคนไทยทุกวันเนี่ยเหมือนกบในกะลานะ เนี่ย รู้หรือยังนะ รู้ว่าเนี่ย 10 วันเนี่ยเขาได้กันเท่าไหร่นะ ก็ประมาณ 5-6,000 บาทนะ มึงคิดว่ายังไงอะ ประเทศไทยเนี่ยมันได้แบบเยอะกว่านี้ไหม มันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ แต่อยู่ที่นี่แบบมันมีเสรีภาพไง อยู่ที่โน่นนะก็ต้องเสียค่าบัตรแต่ละปี ค่าตรวจสุขภาพ ค่าประกันสังคม ค่าอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย บางทีนี่เดินไปตลาด เจอสายตรวจ เจออะไรเงี้ย โดนรีดไถอีกนะ มึงก็รู้ๆ อยู่นะว่าประเทศมึงเนี่ยไอ้พวกเนี่ยมันยังไงกันบ้างนะ โอ้โห เห็นต่างด้าวนี่เหมือนมันเห็นอะไรไม่รู้นะ ถึงมีเอกสารครบอ่ะ มันหาเรื่องให้ได้แหละนะ บางคนนี่เขากลัว แล้วก็ต้องอ่ะ ไป 300-400 1,000 อ่ะ อ่ะ ไปให้พ้นๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นี่ไม่ต้องนะ ก็ขอเวลานิดนึงนะ ให้เขาปรับแบบให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะ ก็คือหลังจากนั้นนะ กูรับรองเลยว่าไม่มีถลักแน่นอน